สวัสดีครับต้องติดตาม
สวัสดีค่ะ
Apple Life Daily ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ในส่วนของตลาดยุโรปวันนี้ก็ยังปิดบวก เนี่ยตลาดก็ยังปิดบวกนะครับ เราภาพรวมๆก็ดูเหมือนนักลงทุนทางฝั่งยุโรปก็ยังมีมุมมองว่าผลงานผลประชามติก็น่าจะออกมาในลักษณะที่อังกฤษก็ยังอยู่ต่อใน อี ยู ต่อไปนะครับ โดยผลโพลเนี่ยจาก สี่ โพลล่าสุดของเขาเนี่ยก็ปรากฏว่า สาม ใน สี่ โพลเนี่ยคะแนนก้ำกึ่งนะครับ แล้วก็มีเพียงโพลเดียวที่คะแนนที่ให้อยู่ต่อเนี่ยนำ เพราะงั้นทิศทางมันก็คงอยู่ที่กลุ่มผู้สำรวจที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะอยู่ข้างไหนก็คงจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นอเมริกาเองวันนี้ถ้อยแถลงของนางเจเน็ตเยเลนต่อ สภาผู้แทนราษฎรก็มีพูดถึงประเด็นของ Brexit ก็เหมือนกับทางอเมริกาก็กังวลอยู่เหมือนกัน ว่าถ้าออกจริงเนี่ยก็ก็กำลังจับตาอยู่ว่าจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะครับ ในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันนะครับ วันนี้ก็ปรับตัวลดลงมานะครับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ระดับประมาณสัก สี่สิบเก้า เหรียญกว่าๆ ก็จากตัวเลข อี ไอ เอ ที่รายงานสต็อกน้ำมันดิบก็คาดว่าตลาดคาดจะลดลงประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ล้านออกมาจริงตัวเลขมัน เก้าแสน ตลาดน้ำมันวันนี้ก็ชะลอตัวลงมาหน่อยนึงนะครับ ส่วนทางฝั่งเอเชียเองเนี่ยเช้านี้ภาพรวมไม่ไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยวันนี้มันจะมีรายงาน ในส่วนของดัชนีภาคการผลิต พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับ ก็แต่ละภูมิภาคก็จะทยอยรายงานมา ก็ต้องจับตาดูว่าในส่วนของภาคการผลิตของแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมันส่งสัญญาณเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านี้นะครับ ของเราวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อเมื่อวานนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยก็ปิดลบไป หก จุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายก็อยู่ที่ สี่จุดสามห้า หมื่นล้านบาท เซ็ตก็มีการแกว่งตัวในกรอบแคบช่วงเช้านะคะ ก่อนถูกขายลงมาเล็กน้อยในช่วงบ่ายนะคะ แต่ก็ยังยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดได้นะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงออกข้าง ประเมินดัชนีวันนี้นะคะอาจจะมีความผันผวนนะคะ เชิงอ่อนตัวก็แนะนำให้ทยอยซื้อบริเวณแนวรับเมื่อดัชนีอ่อนตัวลงมา โดยมีแนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุด หากยืนไม่ได้แนวรับถัดไปก็จะอยู่แถว หนึ่งพันสี่ร้อย จุดค่ะ Sector Update นะคะ ดัชนีก็มีการอ่อนตัวลงในช่วงบ่าย จากแรงขายทำกำไรหุ้นขนาดใหญ่ออกมา แต่ก็ยังมีแรงซื้อหุ้นใหญ่ในกลุ่มขนส่งนะคะ มาพยุงไว้ ตัวแรกนะคะคือ บี อี เอ็ม นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นจากประเด็นกพทนะคะ เปิดเผยก่อสร้างทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกเนี่ย ที่ บี อี เอ็ม เขาได้รับสัมปทานเนี่ย จะเปิดให้บริการได้เร็วกว่ากำหนดภายในเดือนสิงหานะคะ ก่อนหน้าเดิมเนี่ย ที่กำหนดไว้ในช่วงปลายปีนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บค่าธรรมเนียมได้ค่าฟรีผ่านทางด่วนได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเก็งกำไรในหุ้น เอ เอ วี หุ้นการบินไทยและหุ้นนกนะคะ จากประเด็นข่าวผู้บริหาร เอ เอ วี มีความสนใจจะซื้อหุ้นนกนะคะ โดยทางผู้ ผู้บริหารของนกแอร์เนี่ยก็ยังแจ้งว่ายังไม่ทราบข่าวประเด็นนี้ยังไม่ได้มีผู้ใดเข้ามาเจรจานะ ก็เป็นการเก็งกำไรนะคะสำหรับผล Brexit ในวันนี้ก็เรายังไม่เห็นสัญญาณว่าอังกฤษจะออกจากยูโรนะคะในระหว่างช่วงเช้านี้ดูจากค่าเงินปอนด์นะคะยังคงแข็งค่าขึ้นเทียบกับ ยู เอส นะที่ หนึ่งจุดสี่แปด ยู เอส ดี ต่อปอนด์นะคะ แล้วก็ตัวดัชนี ซี บี โอ อี Volatility Index หรือ วิกซ์ นะคะ อยู่ที่ระดับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กว่าๆยังไม่เกิน สามสิบ ดัชนี ดัค เมื่อคืนนี้ก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะคะ ราคาทองคำสปอตที่ชี้ถึงความกลัวได้อันดับหนึ่งเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะคะ แถว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะ ยู เอส ดี ต่อออนซ์ก็ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยแสดงความกังวลที่ยังลดลงอยู่ จึงมีแนวโน้มว่าอังกฤษน่าจะอยู่ในยูโรมากกว่านะคะ แต่เผื่อเอาไว้หากว่าปัจจัยเหล่านี้นะคะปรับตัวไปในทิศทางตรงกันข้ามกับข้ามกับที่เรากล่าวมาเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะอังกฤษจะออกไปมากขึ้นนะคะ เรา Fast Trade นะคะหุ้นสามตัวตัวแรก เอฟโก้ นะคะ ก็ราคาไต่ระดับขึ้นมาจาก bottom เลยล่าสุดเนี่ยยืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้อย่างมั่นคง มีปริมาณการซื้อขายทยอยสะสมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มองระยะถัดไปก็มีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านที่ ห้าจุดเก้าศูนย์ บาท แนวรับวางไว้ที่ ห้าจุดสามห้า บาท ตั้งจุด cut loss ที่ ห้าจุดสองห้า บาท ตัวต่อไป เค ที ซี แท่งเทียนฟอร์มตัวเป็นขาขึ้น ได้แรงหนุนจาก volume ที่มีสัญญาณเป็น bullish ประเมินเบื้องต้นราคามีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปที่ เก้าสิบเก้า บาท แนวรับอยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าศูนย์ บาทนะ stop loss หากราคาต่ำกว่า แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ Tisco นะคะ ภาพทางเทคนิคราคาเริ่มขยับไปตามจังหวะการฟื้นตัวแล้ว ล่าสุดทำปิดเขียวเต็มแท่งพร้อมกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่กลับมายืนในโซนบวก ประเมินราคาขึ้นต่อวางแนวต้านไว้ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ถึง สี่สิบแปด บาท แนวรับที่ สี่สิบห้า บาท ตั้งจุด cut loss ที่ สี่สิบสี่ บาทค่ะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ เมื่อวานนี้ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบหก ปิดที่ระดับ เก้าร้อยสาม จุดนะนักลงทุนต่างชาติมีสถานะ long สุทธิ สี่พันเจ็ดร้อย สัญญา ทำให้ยอดสะสมตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยมีสถานะ short ประมาณติดลบ สองพัน สัญญา ก็ส่งผลให้มีสถานะ long สะสมตั้งแต่ต้นปี หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อย สัญญานะคะ กลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นสำหรับ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบหก นะคะ หากดัชนีปรับตัวหลุดแนวรับระยะสั้นที่ เก้าร้อย จุด ก็แนะนำนักลงทุนเก็งกำไรสถานะ short เพื่อลุ้นทำกำไรบริเวณแนวรับ แปดร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ สำหรับนักลงทุนผู้ถือสถานะ long ใน เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบหก เนี่ย หากดัชนีปรับตัวหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ แปดร้อยเก้าสิบ จุด แนะนำทยอยปิดสถานะเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ
ครับก็ภาพรวมๆวันนี้ในบ้านเราก็ก็ทั้งต่างชาติสถาบันแล้วก็พอร์ตโบก็ขายสุทธิในตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ตลาดพันธบัตรวันนี้ต่างชาติก็ เป็นยอดขายสุทธิออกมาเหมือนกัน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับภาพรวมก็คงจะเป็นการลดความเสี่ยง ก่อนที่จะทราบผลการลงประชามติของอังกฤษใน ก็ลงเขาเริ่มลงประชามติกันช่วงเที่ยงวันนี้เราไปทราบผลอีกทีก็พรุ่งนี้ประมาณสักประมาณช่วงบ่ายน่าจะทราบผลก็คงเป็น ก็คงตามผลในส่วนของ Brexit กันอีกทีนะครับแต่สัญญาณอย่างที่คุณมีนาบอกแล้วก็คือค่าเงินปอนด์ที่มันแข็งค่า ทองที่ราคาทองที่อ่อนตัวลงนะครับแล้วก็ราคาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างราคาน้ำมันที่มันยังทรงตัวอยู่ในแดนบวกได้นี่มันก็สะท้อนว่าตลาดเหมือน ก็จะ pricing ไปประมาณว่าอังกฤษน่าจะอยู่อยู่ต่อนะครับงั้นประเด็นเนี่ยถ้าความชัดเจนตรงนี้ออกมานี่ก็น่าจะเป็นผลบวกในแง่ของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในในช่วงสัปดาห์หน้านะครับแต่ในสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีประเด็นนะครับก็ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะออกวินิจฉัยประเด็นว่าพรบประชามติเนี่ยมันขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับในวัน พุธหน้านะครับยี่สิบเก้ามิถุนายนเวลาก็เที่ยงบ่ายโมงครึ่งนะครับสำหรับประเด็นที่มีการยื่นฟ้องกันยื่นยื่นให้ยื่นให้วินิจฉัยก็จะคงเป็นมาตรา หกสิบเอ็ดทับสอง นะครับก็ก็โดยบทบัญญัติของมาตรานี้ก็มีไว้ประมาณว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดนะครับดำเนินการเผยแพร่ภาพเสียง ตามสื่อไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์วิทยุหรือโทรทัศน์หรือสื่อสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่นนะครับหรืออื่นใดนะครับในลักษณะที่ เผยแพร่เผยแพร่ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ผิดจาก เป้าประสงค์แล้วก็ออกในลักษณะคือรุนแรงแล้วก็เหนี่ยวโน้ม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 เอียงให้ผู้ฟังเนี่ยเชื่อว่า มีความเห็นไปทางหนึ่งทางใดนะครับซึ่งตรงนี้เขามองว่ามันจะขัดต่อสิทธิเสรีภาพหรือเปล่าก็มีการไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยประเด็นตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะยังกดดันให้ดัชนีเนี่ยภาพอาจจะยังคงยังเป็นลักษณะการแกว่งตัวอยู่นะครับกรอบดัชนีเนี่ย ผมให้แนวรับสำคัญในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า จุดซึ่งมันก็ไม่หลุดนะครับกรอบแนวต้านก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดแต่บริเวณกรอบแนวรับเนี่ยอยากให้สังเกตนิดหนึ่งว่า ถ้ายืนไม่ได้จริงๆเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่มีพอร์ต เยอะๆพอร์ตเต็มเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยากจะลดพอร์ตลงนะครับเพราะว่าตลาดอาจจะ ตลาดบ้านเราอาจจะเผชิญกับความผันผวนที่มากขึ้นได้นะครับก็ภาพรวมๆก็คือหลังจากจบจาก Brexit ก็คงต้องมาดูว่าบ้านเราว่าพรบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะมันจะมีทิศทางเกี่ยวกับ การลงประชามติรวมถึงหมายกำหนดการของการเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะสะดุดหรือคลาดเคลื่อนอะไรไปได้นะครับถ้ามันหากหากมีจุดที่ เป็นปัญหาเกี่ยวกับ ว่าขัดหรือไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญส่วนผลกระทบเนี่ยสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะลองตามไปทีว่า ถ้าขัดขัดจะต้องทำไงนะครับแต่ถ้าไม่ขัดก็คงเดินหน้าเลือกตั้งตามปกติอยู่แล้วนะครับในส่วนของ Apple Life Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานตรงนี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ